มาเบิงข่าวสถานการณ์ต่อไปค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ที่จังหวัดบึงกาฬยังพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่ค่ะยังบ่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็ม 3 เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเลิง ตรวจคัดกรองกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและก็เสี่ยงต่ำค่ะ ในพื้นที่ตำบลหนองเลิง ภายหลังค่ะยังพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด-19 อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดกะพบแม่วัย 30 ปี และก็ลูกวัย 4 เดือนติดเชื้อโควิดค่ะ ส่วนในพื้นที่อำเภอบึงโขงหลง เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งตรวจคัดกรองกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและก็เสี่ยงต่ำเพื่อป้องกันการติดเชื้อและก็การแพร่ระบาดในพื้นที่ชุมชน ก็ได้พบว่ามีเด็กอายุ 1 เดือนติดเชื้อโควิดนำค่ะ ทั้งด้านท่านนายแพทย์ภมรดรุณค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่า พบผู้ติดเชื้อ 236 ราย มื้อนี้พบ 252 ราย ซึ่งผู้ป่วยทั้งเบิดนี่ค่ะมาจากระบบเฝ้าระวังในโรงพยาบาล การตรวจเชิงรุกเฝ้าระวังในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ยังอยู่ในระยะการเฝ้าระวังและผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะ
ค่ะจากการรายงานของศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬก็พบค่ะว่าผู้ติดเชื้อในช่วงนี้ก็จะมีตั้งแต่เด็กเล็กค่ะอายุ1เดือนขึ้นไปจนฮอดผู้ที่มีอายุหลายประมาณ87ปี
ค่ะ
หรือว่าทุกช่วงวัยนี่ก็ติดคือกันนี่ค่ะคุณเดีย
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาบุคลากรทางการแพทย์นี่ค่ะแล้วก็จากสถิติทั้ง2มือที่ผ่านมาค่ะก็ยังพบว่าผู้ที่ติดเชื้อส่วนหนึ่งนั้นยังบ่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ส่วนหลายค่ะฉีดวัคซีนมาแล้ว2เข็มแต่ยังบ่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือว่าเข็มที่3ซึ่งตรงนี้ค่ะมีการสั่งการให้สาธารณสุขทุกอำเภอเร่งประชาสัมพันธ์เชิญพี่น้องประชาชนนะคะมาฉีดเข็มที่3กันให้หลายๆเพราะว่าจะเป็นเกราะป้องกันโควิด-19 ค่ะ
แม่นค่ะ
บางคนบอกพอแล้ว2เข็มก็พอแล้ว
ค่ะ
ย้อนย่านเข็มหรือว่าจะย้อนหยังก็ตามแต่ย่าน feedback จากการฉีดก็ตามแต่ค่ะแต่ว่าฉีดเถอะค่ะเพื่อที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้สูงขึ้นแล้วก็สู้กับพันธุ์ใหม่ๆ
แม่นค่ะ
มีโอมิครอนมามี BA
ใช่
อนาคตเราบ่รู้ว่าสิมีหยังต่อค่ะเพราะฉะนั้นป้องกันเจ้าของไว้ดีกว่ามาแก้ไขทีหลังค่ะ